ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ Facebook และก็ แฟนๆทาง YouTube นะครับช่องรถไถมือสองของ KS อะไรนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็นำมาอัปเดตรถในร้านนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ มีมาใหม่หลายคันนะครับไม่ว่าจะเป็น 34 34 DTDI นะครับ45 47 M 5000 L50 นะครับก็มีเยอะนะครับ เดี๋ยวจะนำชมทีละคันนะครับ แล้วก็อัปเดตไปพร้อมนะครับ มันก็มีบางคันที่ติดจองนะครับ แต่คันที่ว่างก็อีกหลายคันนะครับเผื่อลูกค้าท่านใดสนใจ ดูคันแรกครับ คันนี้จะเป็น 34 DI นะครับ ตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 53 นะครับ สภาพสวยเดิมๆครับ แล้วก็มีจุดเด่นอยู่ที่มีเทอร์โบด้วยครับคันนี้นะครับเทอร์โบ ติดเทอร์โบมาเรียบร้อยครับ สวยครับ ฝีมือดีครับทำเทอร์โบมาเสียงเพราะเลยครับคันนี้นะครับ พร้อมเทอร์โบ 34 DI นะครับสวยเดิมๆครับเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดีเครื่องไม่เคยแกะนะครับ คลัตช์ยังไม่เคยตัดท่อนครับนะ สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ชั่วโมงทำงานอยู่ที่ 2,011 ชั่วโมงนะครับ 2,011 ชั่วโมง นะครับ สภาพสีเดิม ไม่มีผุนะครับ คมใบดันเหลือเต็มนะครับ <coughs> ดอกยางหน้าสูงครับ สีเดิมๆนะครับ เครื่องมีเทอร์โบพร้อมเรียบร้อยนะครับ ติดเทอร์โบมาแล้ว ดอกยางหลังเหลือสูงครับ กระทะนะสีเดิมนะครับ มาพร้อมกับผาน 6 นะครับ 622 LCS สวยครับคันนี้ ดูท้ายครับ ท้ายเดิมๆเลยนะครับ ยังไม่เคยแกะเลยนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนซีลล้อหลังเลยนะครับ สีเดิมๆนะครับ ถือว่าเป็นรถที่สภาพดีคันหนึ่งครับคันนี้ 34 DI นะยกให้เป็นเกรด A ได้เลยนะครับคันนี้ ยางหลังยางหน้ายางดีสีเส้นครับ แผ่นหลังคาก็สวยครับไม่มีแตกนะครับ มีเทอร์โบอะไรเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ นะครับไพดันผานพรวนนะครับ เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ ราคาอยู่ที่ 199,000 บาทครับคันนี้ 199,000 บาทนะครับ 34 DI นะครับ รถสภาพสวยเดิมครับยางดีสีเส้นสีเดิมทั้งคัน เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกสมบูรณ์นะครับ ไม่เคยแกะเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจรถสวยๆ เอาไปใช้งาน นะครับ ราคานี้หายากครับนะครับสำหรับสภาพนี้นะครับ แถมเทอร์โบพร้อมเรียบร้อย ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0892832911 0892832911 คันที่ 1 ผ่านไป ต่อมาคันที่2ครับ L3408 เช่นกันแต่เป็นตัวเปล่าครับคันนี้ DI เหมือนกัน นะครับรถรุ่นเดียวกัน สภาพสวยเหมือนกันครับคันนี้นะครับแต่ว่า ยางจะไม่ ดอกสูงหรือว่าสภาพดีเท่ากันนะครับสภาพยาง อย่างหลังมีแผลนิดนึงครับตรงนี้ นะครับแต่ดอกก็โอเคครับดอกสูงอยู่กระทะสวยครับ สีเดิมทั้งคันเช่นกันนะครับเครื่องเกียร์ไม่เคยแกะครับคันนี้ ตัวเปล่าครับไม่มีใบดันนะครับ ตัวนี้ตัวเปล่าไม่มีใบดันครับหลังคา ประมาณนี้ครับ ตัวนี้34 DI เครื่องเกียร์ดีเหมือนกันนะครับไฮดรอลิกดีสีเดิมทั้งคัน 150,000 บาทครับตัวเปล่าคันนี้ 150,000 บาท นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ครับผมนะครับเบอร์ที่แจ้งไปนะครับคันที่2ราคาเบาๆครับ34 DI ตัวเปล่า นะครับ คันที่3 L5018 นะครับ L5018 ตัวนี้ก็สภาพเดิมๆครับ นะสีเดิมทั้งคัน เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดีนะครับ ยางหน้าใหม่ๆอยู่เลยครับดอกยางใหม่ๆเลยนะครับ กระทะสีเดิมสวยๆครับ ไปดงไปดันครับเครื่องไม่เคยแกะครับคลัตช์ไม่เคยตัดท่อน นะครับ ป้ายแดงมือเดียวครับคันนี้นะลูกค้า ขายมาด้วยความจำเป็นนะครับ ดูล้อหลังครับพร้อมเบรกถ่วงล้อครับดอกยางสูงๆ ท้ายแห้งๆครับสีเดิมนะครับยังไม่ได้ล้างนะครับรถยังไม่ได้ล้างเดี๋ยวล้างวันนี้แหละนะครับล้างก็จะสวยเลย นะครับก็มีตำหนิบางจุดนะครับแผ่นหลังคาแตก เดี๋ยวเปลี่ยนให้เลยครับแผ่นหลังคานะครับ สีเดิมเครื่องเกียร์ดีไม่เคยแกะ ระบบไฟครบ ตัวนี้ 439,000 บาทครับ 439,000 บาท L50 นะครับ นะ สภาพสวยเดิมๆเลยครับเครื่องดีมากเลยแรงดีนะครับ L50 นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ คันที่3ว่างทั้ง3คันนะครับ ตอนนี้นะครับส่วนอุปกรณ์ต่อพ่วงเราก็มีไว้บริการไม่ว่าจะเป็นผานพรวนนะครับโรตารี่ นะครับมีหลายไซส์หลายขนาดครับ ก็สอบถามมาได้ ผานบุกเบิกผาน3มีนะครับ ฝังปุ๋ยอ้อยนะครับ ราคาเบาๆครับ 12,900 บาทตัวนี้นะครับ สภาพดีไม่ผุนะครับ ถังไม่ผุนะไปใช้งานได้เลย ตัวนี้พี่ใหญ่คันที่ 4 TD 90 New Holland นะครับ อันนี้ก็เดิมๆครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ ใบดันผาน 7 CMT ผานใบเต็มเลยนะครับ สวยๆ ไม่เชื่อมไม่ดาม อย่างหลังสูงๆครับ สีท้ายแห้งๆ เดิมๆเลยนะครับ ไม่มีเยิ้มเลยนะครับ อันนี้ก็สวยครับ New Holland คันนี้ ตำหนิอยู่ที่ดอกยางหน้าครับ เหลือน้อยหน่อยนะครับ แต่เดี๋ยวเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่เลยนะครับ เปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่นะครับราคาอยู่ที่ 439,000 บาท 439,000 บาทนี้เปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่ 1 คู่นะครับ แล้วก็แถมส่งฟรีนะครับรถจดทะเบียนปี 62 ครับ เล่มทะเบียนปี 62 1,836 ชั่วโมงนะครับ เดิมๆครับ เครื่องเกียร์เดิมๆนะครับ สีเดิมทั้งคันครับนะครับ คานหน้าครับคาราโลนี่นิวฮอลแลนด์ต่อมาคันที่ 5 M 5000นะครับ M 5000 M 5000 SU นะครับ อันนี้รถเดิมๆยังไม่ได้ล้างครับ อันนี้รอเจ้าของเหมือนกัน ยังไม่ได้เช็คสภาพอย่างอื่นนะครับ <coughs> อาจจะมีรั่วซึมหรือว่าสีสันยังไม่สวยตัวนี้ แต่เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดีครับ test แล้วนะครับ เครื่องไม่ไอน้ำไม่ดันไฮดรอลิกขึ้นลงปกตินะครับเกียร์เข้าง่ายไม่เด้งไม่หลุดนะครับ ท้ายนะครับอาจจะยังไม่สวยครับเขอะหน่อยแต่แห้งนะครับ ไม่เยิ้มไม่รั่วนะครับ M 5000 SU ตัวนี้ราคา 279,000 บาทนะครับ สภาพนี้ 279,000 บาทนะครับ ถ้าปรับสภาพก็คุยรายละเอียดกันนะครับยางหลังพอได้ครับ ยางหน้าเหลือน้อยครับนะตัวนี้ M 5000 SU ตัวนี้น่าจะรถปี 51 หรือ 52 นะครับประมาณนี้เนาะนะครับ เครื่องเกียร์ดีครับคันนี้นะครับ M 5000 SU รถเกี่ยวก็ขายนะครับตัวนี้ครับไอ้หนุ่มไวไฟนะครับ ปี 55 นะครับเล่มปี 55 ครับ แต่ถอยปี 56 นะครับจองข้ามปี สภาพสวยครับตัวเดิน12ปั๊ม23ปั๊มแฝดนะครับเครื่องฮีโน่J2 ปั๊มใหญ่นะครับ260แรงม้าครับ ช่วงล่างเต็มครับโซ่ใหม่ๆอยู่เลยใบใหม่ๆเลยนะครับโรลเลอร์เต็ม ดูเครื่องครับแห้งๆครับ นะครับไอ้หนุ่มไวไฟ ปี55ครับ ตัวนี้ 890,000 บาทครับสนใจก็ติดต่อมาได้ นะครับ นำชมด้านนี้ต่อไปก็จะเป็น คันที่7จะเป็นยันมาครับ ยันมา EF 39 3T นะครับตอนนี้กำลังเช็คระบบเก็บสภาพนะครับ นะ ตัวนี้ 239,000 บาทครับใบดันพันหลัง นะครับ 239,000 บาทเช็คระบบเรียบร้อยนะครับ เก็บสีบางจุดนะครับเครื่องดีครับไม่เคยแกะ นะ เครื่องเดิมๆสีเดิมๆนะครับ ช่วงแต่เก็บสีคานหน้าให้นะครับเก็บสีท้ายให้ นะครับ สีไฟเบอร์เดิมๆครับเดี๋ยวขัดหน่อยก็สวยแล้วนะครับยันมา39แรงนะครับ ด้านในเป็น L47 นะครับคันนู้นติดจองนะครับรอจัดส่งนะครับเก็บงานเรียบร้อยนะครับจอดไว้ด้านใน มาชมด้านหน้าอีกคัน ตัวนี้ L3408DI นะครับเก็บสภาพเรียบร้อยตัวนี้ลูกค้าจองไว้แล้วนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับสภาพ นะครับเก็บสีใหม่ทั้งคัน นะครับลูกค้ามาชมตั้งแต่สภาพเดิมๆนะครับ ถูกใจสั่งจองสั่งเก็บงาน อุปกรณ์3ชิ้นครับไปดันผานหลังโรตารี่นะครับจบไป 200,000 นิดๆนะครับผมคันนี้ ขอบพระคุณลูกค้าจังหวัดสุรินทร์ นะครับสั่งจองเอาไว้รอคิวจัดส่งครับ ต่อมา L3408DI เช่นกันนะครับคันนี้ ก็เดิมๆครับแต่สีล้ออาจจะไม่ค่อยสวยนะครับ ราคาเบาๆครับ 149,000 บาท 149,000 บาทนะครับ34 DI ตัวเปล่านะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อมาได้ครับ 0892832911 0892832911 อันนี้ไคโอติครับรถเกาหลี อันนี้เอาไว้ใช้งานนะครับ ไม่ได้ขาย ส่วนคันนี้ M 5000 อีกคันหนึ่งครับ M 5000 SU ปี552หรือ53นะครับคันนี้โทษทีนะเล่มอาจจะจำปีไม่เป๊ะบางคัน52หรือ53นะครับเล่มทะเบียน ตัวนี้ 279,000 บาทเช่นกันครับใบดันผานหลังนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจ M 5000 มีอยู่2คันครับมาเลือกชม อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับโรตารี่ก็มีนะครับชุดใบดันผานพรวน นะครับโรตารี่ ฝั่งนี้ก็จะมี L34 เครื่องอัดฟางเครื่องอัดฟาง 179,000 บาทครับของตาช้าง130ครับ130พัดตาช้าง นะครับ หน้านี้ก็จะอัดฟางแล้วนะครับเผื่อสนใจ L3408 อีกคันครับตัวนี้ 169,000 บาทครับรถปี50ยางดีสีเดิม นะครับ ฝั่งนี้จะเป็น New Holland New Holland TT55 ครับ TT55 279,000 บาท 279,000 บาทครับ New Holland TT55 อันนี้ก็ไคโอติรถใช้งานครับ อัดฟางอยู่ครับคันนี้ ยังไม่ได้ขายสุดท้ายครับ L34 ตัวนี้ 149,000 บาทครับ34 DT ครับ ปี50นะครับ นะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามสนใจคันไหนโทรมาได้ที่เบอร์ 0892832911 0892832911 เคสอะไรยินดีให้บริการนะครับ สอบถามเพิ่มเติมก็ติดต่อมาได้นะครับหรือ add ไลน์เบอร์นี้เลยนะครับเบอร์โทรที่แจ้ง add ไลน์ได้นะครับ เบอร์โทร หรือ Facebook ของเคสอะไรนะครับขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ